ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ Suzuki Auto Rickshaw รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมยานยนต์ 3 ล้อที่ผสมผสานความคลาสสิกของรถตุ๊กๆ เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกซูซูกิได้ออกแบบให้ตัวถังดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงรูปทรงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมด้วยไฟเลี้ยวแบบแยกซ้ายขวา ระบบกันกระแทกถูกอัปเกรดให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่บนถนนเมืองหรือถนนขรุขระมีความนุ่มนวลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ภายในห้องโดยสารซูซูกิให้ความสำคัญกับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงใหม่ นั่งสบายขึ้นวัสดุคุณภาพดีระบายอากาศได้ดีตัวควบคุมทั้งหมดถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่แสดงความเร็ว ระยะทางและระดับน้ำมันรวมถึงระบบ GPS ที่ติดตั้งมาให้ในบางรุ่นย่อย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki Auto Rickshaw 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 200 ซีซีที่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม หรือในบางประเทศอาจมีรุ่นที่ใช้ระบบไฟฟ้า 100% เพื่อรองรับแนวโน้มพลังงานสะอาดและความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป โดยรุ่นไฟฟ้าจะสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดที่ซูซูกิให้ความสำคัญรถรุ่นนี้ติดตั้งเบรกดิสด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อมีปัญหากับเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ เพื่อให้ผู้ขับรู้ล่วงหน้าและสามารถตรวจสอบได้ทันที จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการสะเทือนที่นุ่มนวลขึ้น ลดแรงกระแทกในขณะขับขี่และยังมีระบบแอร์เย็นที่สามารถติดตั้งเสริมได้ในบางรุ่น เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง สำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ขับรับจ้าง รถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงต่ำอะไหล่หาได้ง่ายในท้องตลาดและสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและพื้นที่ชนบท ทำให้ Suzuki Auto Rickshaw 2026 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งด้านการลงทุนและการใช้งานจริง หากคุณกำลังมองหารถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัย รุ่นนี้นับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2026 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ Suzuki Auto Rickshaw รุ่นใหม่ปี 2026 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า